สวัสดีจ้าทุกคน <laughs> กินมะม่วงกับปัทมามึงพี่น้องอยู่ปัดลงมาวันนี้มาพอนี่เด้อวันนี้มาพออันท้องฟ้าพี่น้องค่ะเอามาฝากพี่ๆเพื่อนทุกคนนะคะ อยากกินทุกคน ท้องฟ้าไหมพี่น้องงามคักนะคะ งามงามทุกคน กินมะม่วงนำกันเด้อพี่น้องค่ะมะม่วง มะม่วงบายเกลือพี่น้อง เกลือใส่เกลือนะคะคั้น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 เอาน้ำออกแล้วก็กินนะคะทุกคนจ้ะ สวยงามมากเลยวันนี้ <laughs> น้องพามา มันก็จะออก เค็มๆหวานๆ เฮาเฮ็ดกินแต่เป็นเด็กน้อยทุกคน เป็นเด็กน้อยบายใส่กับเกลือนะคะ เฮายำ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 มะม่วงแล้วก็ใส่กับเกลือ บีบน้ำเปรี้ยวออกนะ แซ่บตัวละทุกคน มัก อันความมันกินได้แซ่บ มะม่วง ลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง แซ่บนะคะ บ่เปรี้ยวแฮงเลยทุกคน บ่เปรี้ยวแฮงนะคะ กะ <coughs> มีรสส้มแหน่นะจักหน่อย <laughs> โอ้ย มันแซ่บนะคะทุกคนจ้ะ มันเคยเฮ็ดกินแต่เป็นเด็กน้อยเนาะทุกคน <coughs> สับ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  ยำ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  แล้วก็มานั่งกินแซ่บ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายพี่ทุกคนเด้อ อยากนำบ่